ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าอดีต หากอะไรที่ผ่านมาอย่ายึดไว้ มันจะต้องผ่านเลยไปไม่คงที่ ไม่อาจย้อนไปแก้ไขให้มันดี เรามีโอกาสแค่ปัจจุบันดังนี้แล อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด อะไรมันจะดับมันก็ต้องดับเป็นธรรมดา ไม่มีใครจะสามารถย้อนอดีตกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ผ่านไปแล้วได้ เพราะมันเป็นอดีตไปแล้ว สิ่งที่ดีมันก็ดีไปแล้ว สิ่งที่ชั่วมันก็ชั่วไปแล้ว จะมีใครบ้างล่ะที่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขในเรื่องราวในอดีต ไม่มีหรอก เพราะชีวิตเรานี้มีแค่เพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เราจะทำได้ จะดีที่สุดก็คือปัจจุบัน จะชั่วที่สุดก็คือปัจจุบันนี่เอง เพราะเราทำดีจะมีทางเดียวให้เราได้เดินไปข้างหน้าเท่านั้น เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กได้ หรือไม่สามารถที่จะเดินล่วงหน้าไปถึงตอนแก่หรือตอนตายได้ พูดจริงง่ายๆก็คือ เราจะต้องมีความคิดที่จะพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีมีประโยชน์ขึ้นมา เพราะเรา ถ้าเราใจร้อน ไปแล้ว อยากจะล่วงหน้าไปเจอกับความสำเร็จก่อน นั้น มันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อเรายังไม่ได้ลงมือทำมันเลย ปัจจุบันนี้นั้น เพราะฉะนั้นแล้ว การหวังที่ผลที่จะมาในอนาคตนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เหมือนการสร้างวิมานบนอากาศนั่นแหละ แต่หากเราทำปัจจุบันนี้ให้แน่นอนคือเริ่มลงมือทำในสิ่งที่ คิดว่าดีที่เราตั้งใจไว้ แน่นอนว่าอนาคตต้องมีผลกลับมาหาชีวิตเราแน่นอน ไม่มีอะไรจะคงที่ หรือดีพร้อม เป็นของปลอมเกิดและดับอย่าสับสน หากหนทางนี้เกิดมามีตัวตน สักวันก็ต้องผ่านพ้นหมดหนทาง จงปล่อยวาง อย่าสร้างกระแสเรื่องแค่นี้ ดีไม่ดีผ่านไปได้ ต้องสรรสร้าง ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขแค่ปล่อยวาง หนทางนี้มีเพียงเราต้องเก๋าเกม พาตัวเองพบทางรอดออกจากทุกข์ จงอย่าหยุดก้าวต่อไป ให้กระฉับกระเฉง เพราะหนทางเรานั้นเป็นผู้เลือกเอง กรรมจะเป็นตัวกำหนดบทต่อไป ไม่มีใครสามารถย้อนไปในอดีต ไม่มีสิทธิ์ย้อนเวลามาแก้ไข เวลานี้เมื่อผ่านแล้วก็ผ่านไป ชีวิตก็ใกล้ความตายไปทุกที ทางที่มีปัจจุบันทำให้ดีก่อน จะมีผลย้อนกลับมาไม่นานนี้ ยังไงซะคงไม่นานเกิน100 ปี เกินกว่านี้เดี๋ยวพบหน้ามาเจอกัน กรรมตามทันเมื่อถึงวันเวลาเหมาะ มันจะเป็นเพราะได้เวลาต้องสะสาง เราจะมีสุขขึ้นได้ให้ปล่อยวาง งานไม่เข้าเราหยุดทัน ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านเทอญเจริญพร